Young Skrilla, we're on our way. Platinum Beat Service, we're on our way. Believe Brown, yes, he's on his way. Call me Two Shoes. I be passing by these shorties, they can barely look away. Hanging with my niggas, looks like we're moving. Guess it's just the money, spend a couple grand. All my niggas, we run it. All my niggas, we run it.
และตอนนี้ฮะเราอยู่เขาเรียกว่าเป็นดาราฮ่องกงอีกหนึ่งท่านนะฮะลงเยชลอป้าใช่
เชื่อแล้วนะ
<laughs> โอ้ไม่ใช่ฮะใส่สูทชุดเต็มขนาดนี้นะฮะมากับกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม Bigbike
ได้ครับ
กระแส Bigbike นี่มาแรงมากในชั่วโมงนี้นะ
ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อใบหม่อนกิมิโกะนะครับ
มาจากกลุ่มอะไร
มาจากกลุ่มตั้มอะไหล่แต่งครับ
ตั้มอะไรแต่ง
ใช่ครับเป็นร้านขายของแต่งครับ
ขายของแต่ง Bigbike
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าจัดชุดรบมาเลย
ใช่ครับ
โอ้โหและนี่ข้างๆผมนี่เป็นรุ่นอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็น CBR 300ไม่ใช่
<laughs>
CBR 650F ครับ
CBR 650F
ใช่ครับ
เป็นแล้วอันนี้เห็นทำสีใหม่ปะครับ
ใช่ครับทำสีใหม่มาครับ
คันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้าง
ก็มีแค่สีล้อท่อ
อ๋อแค่นี้ก็เรียกเป็น street use
ใช่ครับครับ
มาส่วนคันนี้ฮะเป็นรถรุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็นคาวาซากิ Z800 ครับ
คาวาซากิ Z800
ใช่ครับ
ตกแต่งอะไรไปบ้าง
ก็มี wrap สติกเกอร์มีท่อครับ
อ๋อมี wrap สติ๊กเกอร์มีท่อเป็นแนว
ใช่ครับ
street ทั้งคู่
ใช่
แล้ววันนี้ทางร้าน shop เนี่ย
ครับ
มีเขาเรียกว่าขนอะไรมาโชว์บ้างครับ
อ๋อเขาไม่มีให้เปิดบูธอะดิ
ไม่ใช่หมายถึงเอารถอะไรมาโชว์บ้างสิ
อ๋ออะไรมาโชว์บ้างก็มีตั้งแต่อายา มี K9 L0
โอ้โห
เอาไงว่าแทบครบทุกรุ่นนะครับในกลุ่มใช่ครับ
ครบทุกรุ่น และส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าสายหมอบสาย biker เราเนี่ยไป meeting ที่ไหนครับ
ก็ส่วนมากก็ เอาไงว่าสายกินต้องเยาวราชครับ
สายกินนอกเยาวราช
ใช่ครับถ้า
ขี่จากรามอินทรา
ใช่ขี่รามอินทราไปครับ
ไปกินที่เยาวราชแล้วมีสายเที่ยวไหม
สายจะมีสายทำบุญครับ
สายทำบุญยังไง
ใช่สายทำบุญก็เป็นหัวลำโพงวัดหัวลำโพงครับ
อ๋อ คือส่วนใหญ่จะขี่กันในเมือง
ใช่ส่วนใหญ่จะขี่ในเมืองครับ
โห
ก็มีทริปต่างจังหวัดบ้างแต่ก็ประมาณสัก2-3 เดือนครั้งเนี้ยครับ
เอาละครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มีสมาชิกกี่ท่านครับ
มีอยู่ประมาณ60 คนครับ
60 คน
ใช่ครับ
โหขี่กันไปนี่เต็มระบบแน่นอน
ใช่ครับ
ลั่นทุ่งทุกคัน
ใช่ร้านดูทุกคันครับ
โอ้โห สุดท้ายนี้ฮะอยากให้ฝากถึงเรียกว่าเนี่ยสมมติผมใช้ Bigbike อยู่อยากเข้าไปคุยกับพวกพี่เนี่ยทำยังไง
ก็ติดต่อได้ที่ Facebook ของพี่ตั้มเขาเลยครับประธานกลุ่ม
search แล้วว่าอะไร
ตั้มอะไรแต่งครับ
ตั้มอะไรแต่ง
ใช่ครับ
search ปุ๊บเจอปั๊บ
ใช่ครับ search
เข้าไปเลย
ครับภาษาไทยเลยครับ
โอเค
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากคุณใบหม่อนมากครับ
ครับ
สุดยอดจริงๆฮะ
I'm about that cash, nigga. I'm about that. I'm about that cash, nigga. I'm about that. I'm about that cash, nigga. I'm about that. I'm about that cash, nigga.
Yeah. After this, it's the after party. After that, it's the hotel.